เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ channel GoGo Channel อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาสอนเก็บเกม EvoCreo อีกแล้วนะ สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ แต่ชื่อคลิปก็น่าจะมีบอกกันนะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ทำให้ผมนี่เดินทางมาถึง สิบเอ็ด subscriber นะครับนะครับ เป็นอะไรที่ดีใจมากเลยทำมาสองอาทิตย์ได้สิบเอ็ด subscriber <laughs> ครับวันนี้ผมก็จะสอนมาหาโปเกบอลนะครับ นะ ที่เอาไว้จับไอ้พวกโปเกมอนดาวสูงนะ นี่โปเกบอลนี่เออผิดผิดจริงครับโปเกบอลนะ ส่วนโปเกบอลเนี่ยเดี๋ยวจะหาได้จากไหนเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูกันนะ อาจจะจะออกก่อนออกไหนว่าอ่านี่ไง โปเกบอลเนี่ย เราเนี่ย สามารถหาได้ง่าย ๆเลยนะครับ นี่หาได้จากตรงนี้แหละ <laughs> ที่ผมบอกว่าเนี้ยนี่แหละ อันนี้นะครับ มันก็อยู่ตามแต่ละธาตุเลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ทีมยิมธาตุพืช โปเกมอนที่ผมจะซื้อได้ก็คือบอลธาตุพืชนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ซื้ออันนี้ด้วยเพราะผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะว่าไหนเป็นอันไหนที่แน่ตรงนี้มีบอลธาตุพืชขายแน่นอนที่สองเป็นบอลธาตุพืชนะแต่อันที่สามไม่มั่นใจ แต่ว่าบอลธาตุพืชหาก่อน หาหาหาอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ ตอนนี้มียี่สิบลูกแล้ว นี่บอลธาตุพืชนะ เดี๋ยวก็จะไปหาบอลธาตุอื่นๆต่อนะ จุกรู นะ <laughs> ไปเดินข้ามสะพานไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะหาไปเรื่อยนะ ไม่ซีเรียสนะวันนี้ ผมเน้นสนุกนะ ชิวๆไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลานี่นะครับ สี่โมงห้าสิบห้านะ ผมก็วันนี้ผมก็ได้เรียนพิเศษนะครับ อาจจะคลิปนี้อาจจะลงค่ำๆหน่อยนะครับ ประมาณ ห้าโมงครึ่ง เอ้ยไม่ใช่ประมาณห้าโมงสิบนาทีกว่าๆแล้วถ้าคลิปนี้ลงไปนะ ละ วันนี้ผมก็เรียนพิเศษนะครับ ก็เลยอาจจะลงคลิปช้าหน่อย จึบจึบไปตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบอลธาตุดินนะครับ ตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ บอลธาตุดินนี่ อันที่สองนี่ อันนี้ อันนี้เลย นะ เป็นบอลธาตุดิน โอเค แล้วเมื่อเราเจอบอลธาตุดินแล้วนะครับผม <coughs> คอแห้งนะครับ ผมไม่ได้ติดโควิดนะ ถึงจากนั้นเราก็จะไปในที่ต่อไปอ่าตรงไหนดีวะ ในดินแดนนี้แล้วกัน เอาชื่อวาร์ปมา นี่ ที่นี่ก็จะมีโปเกมอนธาตุน้ำขายนะ เอาไว้จับคีโอในตำนานนะครับ เผื่อใครอยากรู้วิธีการจับคีโอในตำนานตัวอื่นเนี่ยก็สามารถเม้นต์มาบอกผมใต้คลิปได้นะครับ ว่าอยากให้ผมสอนสอนจับตัวไหนนะ ผมก็อาจจะสอนจับ นี่ตรงนี้ก็นี่นะครับ อันเดิมเลยอันนี้นะ นี่ก็เป็นโปเกบอลธาตุน้ำส่วนนี้ก็เป็นโปเกบอลธรรมดานะ อันนี้ธาตุน้ำนะโปเกบอลธรรมดานี่มีขายทุกที่นะครับ อาเทียบไปกันเลย <coughs> ขอแห้งโว้ย หลังจากนั้นเราก็จะไปในที่ต่อไปเลยนะ เผื่อใครอยากรู้นะคะไอ้โปเกบอลที่เอาที่เอาพวกนี้ที่มันเป็นธาตุนี่เอาไว้ทำอะไรนะ คือยิ่งยิ่งบอลเนี่ยที่มันเป็นธาตุเฉพาะของตัวนั้นนะครับ อย่างเช่น เนี่ยนะทุกคนตัวนี้นะ คีโอในตำนานตัวนี้เป็นธาตุไฟล้วนๆเลยนะครับยิ่ง แต่ถ้ามีธาตุอื่นผสมด้วยก็ไม่เป็นไรนะ ยิ่งเป็นธาตุไฟล้วนๆแบบนี้นะครับโอกาสจับได้ที่สูงมากๆเลยนะครับเวลา ของธาตุมันนะ คือเรียกกันได้ว่าถ้าหากเลือดมันอยู่สีเขียวเนี่ยสามารถปาจับมันได้เลยนะ จับง่ายมากๆบอลในนี้สองลูกนี่เท่าเท่ากับเท่ากับโปเกบอลธรรมดาเนี่ยประมาณโอ้โห เป็นร้อยลูกอะครับเพราะผมเคยลองแล้วผมเคยไปจับโปเกมอนตัวหนึ่งนะครับใช้โปเกบอลเป็นร้อยลูก จับไม่ได้ครับ แล้วเนี่ยพอผมรู้ว่าวิธีหาโปเกมอนพวกนี้หามาจากไหนผมใช้ป๊อปจับได้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยว่าไอ้โฉมหน้าของไอ้ตัวนั้นมันคือตัวไหนนะ บอกเลยว่ามันเก่งมากๆนะ เดี๋ยวนั่งอันนี้ไปแล้วกันขี่ไปไว้ดี เอาจืบ นี่ตรงนี้นะทุกคน นี่ก็จะอยู่ก็จะอยู่ใกล้ๆยิมนะที่ไหนมียิมที่นั่นก็มีโปเกมอนของธาตุที่ยิมอยู่นะอย่างตัวนี้อย่างตรงนี้มียิมธาตุไฟ นี่แล้วก็ที่รักษาโปเกมอนธาตุไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีโปเกมอนธาตุไฟขาย เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าโปเกมอนธาตุธาตุมืดเนี่ยหาจากไหนนะมันมีนะครับ เอากดผิดนะฮะโทษที โปเกมอนธาตุมืดอันนี้ก็เป็นโปเกมอนธาตุไฟนะเดี๋ยวโปเกมอนธาตุมืดเนี่ยเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห บอลสายฟ้าหาจากไหนว่าจำไม่ได้แล้ว แต่ก็ผมคาดว่านี่มันน่าจะอยู่กับ บอลธาตุบินนะครับน่าจะอยู่ด้วยกันแหละ บอลสายฟ้ากับบอลธาตุบินนะ เดี๋ยวตรวจเช็คชื่อให้แน่ใจก่อนผมก็ยังเด็กอยู่นะ ก็อาจจะจำชื่อไม่ค่อยได้นะโอเค จำไว้แล้ว จากนั้นเราก็จะไปกันเลยนะครับไป ไปที่ ไปที่ที่มีโปเกบอลธาตุบินอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาธาตุบินกัน ที่เราได้คีโอในตำนานมาเยอะขนาดนี้ผมมีโปเกบอลธาตุต่างๆครับเพราะว่ามันใช้ในการจับโปเกมอนอื่นๆนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปตรงนี้นะ เมืองเกาะลอยฟ้านะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับตัววาร์ปเนี่ยผมก็สอนจับนะเข้าไปหาดูในคลิปอื่นนะเผื่อใครขี้เกียจมาแล้วก็วาร์ปมา อะซึบอะซึบหาก่อน หายิมไม่ไม่ใช่ดิ จะมีบ้างวะที่เนี่ยมันต้องมีดิทุกคน หรือว่าผมจำผิด เดี๋ยวเดินหาไม่ทั่วถึงงี้เราต้องขี่สัตว์ไปนะ บอกเลยว่าตอนนี้สักหน่อยผมอาจจะเติมให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าการไปจับโปเกมอนในตำนานที่เป็นธาตุ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นธาตุบินมังกรหรือเปล่า ไม่มั่นใจเป็นธาตุบินมืดละมั้งเออธาตุบินแสงดิเป็นธาตุบินแสงนะครับบอกเลยว่า ตัวนั้นนี่ถือว่าโหดมากๆนะครับเดี๋ยวผมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมมาผิดเมืองแน่เลยทุกคน โอ้โหพระเจ้านี่มาผิดเมืองเหรอวะเนี่ยที่แน่มีเมืองขายแน่ๆละครับโอ้โห เมืองนี้นะครับผมแนะนำเลย ไอไอเมืองนี้นี่ผมจำได้เลยเมืองนี้ผมเสียโปเกมอนไปร้อยลูกกับการจับโปเกมอนตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ดูนะว่าตัวไหน จับไปแล้วนะ โหยตายเฮ้ยทุกคน มันต้องอยู่ในเมืองนี้ดิ เดี๋ยวผมมาผิดที่เองอะแต่เมืองนี้มียิมนะทุกคนมันก็จะอยู่แถวนี้แหละ ว่าผมหาไม่เจอเองแน่ๆเลยโอเค สงสัยเราคงมาผิดที่อะครับทุกคน <laughs> เราก็จะว้าไปที่อื่นดูนะ ว้าไปได้เฉย เฮ้ย ว้าไปตรงนี้ดู เอาตรงนี้ก็ธาตุไฟอะไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยววิ่งไปเลยแล้วกัน เดี๋ยววิ่งมันไปมันเลยวุ้ย โอเคทุกคนงั้นผมจะหามันให้เจอแล้วกันนะเดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวผมบอกที่รายการอีกทีนึงนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากเราหามานานหาไม่เจอนะครับโอเคงั้นเอาเป็นว่ามันอยู่ตอนนี้ที่แน่ล่ะมันอยู่ใน center อะไรสัก center หนึ่งที่ผมผ่านมาแล้วนะครับ มันอยู่ข้างในนั่นแหละแค่ผมไม่ได้สังเกตเห็นมันเฉยๆแต่ตอนนี้เราก็จะมา หาโปเกมอนธาตุพืชนะครับเออโปเกมอนธาตุมืดดิ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะนี่มาถูกเมืองละ พุ่งตรงไปเลยครับทะยานไปเลย โอเค น่าจะใช่เมืองนี้เปล่าวะ เออใช่ครับเมืองนี้แหละมีโปเกมอนธาตุมืดขายนะ นี่โปเกมอนธาตุมืดนี่ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับซื้อมาสองสองลูกนะแต่ก่อนเคยซื้อมาสองลูกแต่ใช้หมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นโปเกมอนที่ดีมากสามารถใช้จับตัวอื่นได้ยอดเยี่ยม นี่อันนี้เปล่าวะเดี๋ยวลองซื้อมาดูนะครับ เออลองเปิดกระเป๋า นั่นนะ อ้าว ไม่ใช่ดิทุกคนเนาะ ซื้อผิดซื้อผิดเสีย self เสีย self เออ อันนี้แน่เลย เนี่ยโอ้โหอันแรกแน่เลย อันแรกก็เปล่าฮัลโหล ไม่อันแรกก็ไม่ใช่ทุกคน จึบซื้อมาเลย จึบหาจึบหาก่อน นี่ไง นี่ไงทุกคน เจอแล้วโปเกมอนธาตุมืด นี่นะครับ ชื่อมันนะ นี่ อันนี้นะ ดูชื่อนะครับโอ้ หาต้องนานกว่าจะเจอนะครับ ส่วนโปเกมอนที่ผมบอกว่า ผมใช้เวลา ผมใช้โปเกมอนเสียไปร้อยลูกกับการจับมันนะครับ นั่นก็คือหาก่อนนะ มันอยู่ไหนวะ โอ้ นี่นะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับ จับยากมาก ผมต้องใช้เป็นโปเกบอลในนั้นนะ โปเกบอลที่เป็นธาตุน้ำนะในการจับมัน ตัวนี้ก็เป็นน้ำ น้ำ น้ำแล้วก็มืดนะ นี่ ตัวนี้สามารถที่นี่ได้นะครับ ทุกคน สามารถบินได้แล้วก็ว่ายน้ำได้ด้วย เป็นตัวที่ถือว่าดีนะ ตัวนี้ เอ้ย มันว่ายน้ำได้อย่างเดียวนี่หว่า ลืมไปไม่ใช่ธาตุบิน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าตัวไหนที่มันสามารถบินแล้วก็ว่ายน้ำไปได้ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ หาแป๊บหาแป๊บ เดี๋ยวเลื่อนไปตรงที่เป็นธาตุน้ำ เออ นี่พวกนี้ หาก่อนนะ โอเค งั้นก็เอาเป็นว่าหาไม่เจอแล้วกัน <laughs> นี่ผมขอนำเสนอเลยครับ ตัวนี้ เป็นปลานะครับ ชนิดพิเศษนะ ปกติจะเป็นตัวสีฟ้า แต่ตัวนี้เป็นตัวสีแดงนะครับ ทุกคน เป็นปลาชนิดพิเศษนะ ส่วนล่างที่ไม่ใช่ชนิดพิเศษก็จะเป็นแบบนี้ ตัวตัวสีฟ้านะ นี่ นี่ก็ท่าที่ผมใช้เป็นท่าแบบนี้นะ นี่ผมแนะนำท่านี้เลยครับ เอาไว้เอาไว้ฆ่าพวก ที่เลเวลแปดสิบนะ ท่านี้มันสามารถตีแล้วทำให้ติดเลือดออกได้นะครับ แต่ตัวที่ผมแนะนำมากๆเลยที่เป็นพาหนะโคตรดีนะครับ ตัวนี้เลยครับทุกคน ม้าน้ำตัวนี้เลยสามารถว่ายได้ทั้งน้ำสามารถว่ายได้ทั้งลาวาเลยนะครับ มันอาศัยอยู่ในดินแดนลาวานะ แต่ตัวนี้จับยากมากต้องใช้บอลที่เป็นธาตุไฟนะ ในการโยนแล้วก็จับมัน นี่ก็เป็นบอลที่เป็นธาตุน้ำนะคะทุกคนนะ โอเค <sighs> แล้วก็จะมีบอลชนิดพิเศษด้วยนะครับ ก็อยู่ในนั้นแหละที่ผมซื้อนะ โอ้โหพระเจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย